สวัสดีค่ะ นางรัชนกตั้งใจ วิทยากรมูลนิธิปัญญาวุฒิ และครูโรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัย วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องการเขียนในชั้นเรียนนะคะ ซึ่งรูปแบบของการเขียนปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องเรียนเนี่ยก็จะมี สอง รูปแบบนะคะ ก็คือการเขียน learning log ซึ่งจะเป็นการจดบันทึกความรู้เหตุการณ์ ความรู้สึกนะคะ อารมณ์ที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนนะคะ สะท้อนการเรียนรู้ในชั้นเรียนของครูนักเรียน และก็การเขียนบทความทางวิชาการ จากทฤษฎีความรู้นี้นำมาสู่รูปแบบของการเขียนในชั้นเรียนนะคะ เราก็จะแบ่งเป็นการเขียนคือคิด สอง รูปแบบ คือรูปแบบที่หนึ่ง การเขียนคือคิดเพื่อการสื่อสาร รูปแบบที่สอง คือเขียนคือคิดเพื่อบูรณาการความรู้การเขียนเพื่อการสื่อสารนะคะ จะเป็นการนำเอาทฤษฎีมาสรุป แล้วก็เขียนบวกกับความรู้สึกความคิดของเรานะคะ สื่อสารลงไปใน Learning Log ส่วนการเขียนบูรณาการความรู้นะคะ ก็จะเป็นการนำเอาทฤษฎีความรู้ที่เกิดขึ้นในชั้นเรียน มาวิเคราะห์ สังเคราะห์ สร้างองค์ความรู้ใหม่ ก็จะอยู่ในรูปของการเขียนผังความคิดเชื่อมโยง การถอดแก่นของความรู้ และก็การเขียนปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนและรูปแบบที่สองนะคะ ก็คือการเขียนบทความทางวิชาการนะคะ ซึ่งรูปแบบของการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนนะคะ เราก็จะมีเริ่มตั้งแต่คุณครูจะต้องกำหนดเป้าหมายนะคะ คือฟันธงว่าวันนี้เราจะเรียนอะไรนะคะ ทุกครั้งที่เรามีการเรียนเด็กๆจะต้องรู้ว่าวันนี้จะเรียนอะไร หัวข้อคืออะไร คุณครูสามารถบอกผลการเรียนรู้ตัวชี้วัดเพื่อให้นักเรียนเกิดเป้าหมายในการเรียนรู้ คุณครูจะต้องใช้ถามคือสอนสะท้อนคิดคือเรียนเขียนคือคิด เอามาใช้มาช่วยในการสร้างองค์ความรู้ เราจะเริ่มจากการที่คุณครูนะคะกำหนดหัวข้อไปสู่การพูดคุยสอบถามนะคะ อ่านค้นคว้าสืบค้นความรู้ แล้วก็นำไปสู่การเขียนนะคะ ส่วนกิจกรรมข้อคำถามนะคะ เราอาจจะใช้ข้อคำถาม ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช นะคะ ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร เป็นตัวช่วยให้เกิดการเรียนรู้ในชั้นเรียน หรือเราจะเพิ่ม how หรือ how to แต่ถ้าสำหรับคุณครูคนไหนหรืองานใดที่มีเกี่ยวกับการคุ้มค่าคุ้มทุน คุณครูอาจจะใช้คำว่า how much นะคะ ให้เด็กๆได้เรียนรู้เพิ่มเติมตามเนื้อหาและก็สาระของรายวิชานั้นๆนะคะ นอกจากนี้นะคะ การเขียนเราจะใช้หลักการของกิฟต์นะคะ ซึ่งมีทั้งหมด หก ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งคุณเราจะมีการบรรยายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชั้นเรียน ความรู้สึกนะคะ การประเมิน การประเมินแบบ อี เอฟ เอ ก็คือการประเมินอย่างฉับพลัน การประเมินความจริงนะคะ ที่เกิดขึ้นในชั้นเรียน การวิเคราะห์ความรู้ การสรุป และสุดท้ายมีการวางแผน ครั้งถัดไปจะทำอะไร ทำอย่างไร อันนี้คือกระบวนการ ในการสะท้อนคิดนะคะ แต่ในหนึ่งคาบเรียน หรือในหนึ่งครั้งของการเรียนรู้ หรือหนึ่งกิจกรรม อาจจะไม่ครบทั้งหกข้อก็ได้ ขึ้นอยู่กับกิจกรรมหรือสาระที่จะเกิดขึ้นในชั้นเรียนนั้นๆนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูตัวอย่างที่เกิดขึ้นในห้องเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนเพื่อสื่อสารนะคะ คุณครูให้เด็กๆเขียน learning log นะคะ ซึ่งใน learning log นั่นนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย สาม ส่วน คือก่อนเรียน ขณะเรียน และก็หลังเรียน ก่อนเรียนนี่นะคะ เด็กๆควรจะมีวันที่ค่ะ ว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ หัวข้ออะไร เพื่อที่เด็กๆจะได้ปรับ mindset ตัวเองว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องนี้ หรือมันก็คือเป้าหมายที่จะเรียนนะคะ เด็กๆมีการเตรียมเตรียมตัวมาอย่างไร เด็กๆมีความรู้อะไรที่เป็นพื้นฐานมาก่อน หรือวันนี้เด็กๆจะต้อง plan ในการทำงานอย่างไร เขียน flowchart มาไหม อันนี้คือก่อนเรียน เด็กๆจะต้องมีการเตรียมความพร้อมที่จะเรียนนะคะ ขณะเรียนเด็กๆได้องค์ความรู้อะไร รู้สึกอย่างไร เห็นการจัดการเรียนการสอนของครูเป็นแบบไหน แล้วเด็กๆเกิดปัญหาอย่างไรในชั้นเรียน เด็กๆแก้ปัญหาได้ไหมแก้ปัญหาอย่างไร แต่ถ้าแก้ไม่ได้ เด็กๆใส่กรอบตีไว้ คุณครูมาอ่าน ก็จะได้ช่วยเด็กๆ แก้ไขปัญหาได้ หรือสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ มันคือการตอบโจทย์ของปัญหาในครั้งที่ผ่านมาที่เรามีข้อสงสัย เด็กๆก็สามารถที่จะเขียนลงไปใน learning log นะคะ ขณะที่เรียนได้ หรือเด็กๆอาจจะสรุปองค์ความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะ ใส่ลงไปในขณะเรียน หรือจะเอาสรุปองค์ความรู้ไปใส่หลังเรียนก็ได้ เพราะกิจกรรมนี้อาจจะเขียนนอกเวลาเรียน เด็กๆก็ไปสรุปองค์ความรู้ว่าวันนี้ได้อะไร และเด็กๆได้แนวคิดอย่างไร จะเอาไปใช้ประโยชน์อย่างไร และครั้งถัดไปจะต้องเตรียมความรู้อย่างไร เพื่อที่จะมาเรียนในเรื่องถัดไป อันนี้คือการเขียนเพื่อการสื่อสารนะคะ ส่วนการเขียนบูรณาการความรู้ เด็กๆได้นำความรู้ที่เด็กๆได้มาวิเคราะห์สังเคราะห์สร้างองค์ความรู้ใหม่นะคะ อาจจะออกมาในรูปของโปสเตอร์นำเสนอผลงาน อาจจะอยู่ในรูปของบทความทางวิชาการ หรืออาจจะอยู่ในรูปของ รายงานหรือโครงงานวิจัยก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนนะคะ ต่อไปค่ะเราไปดูต่อค่ะ เขียนคือคิดสู่การประยุกต์ใช้ในชั้นเรียนนะคะ ก็จะมีกระบวนการทั้งหมด สาม ขั้นตอนนะคะ เริ่มจากการเขียนเหตุผลเชื่อมโยงกันนะคะนำไปสู่การถอดแก่นของความรู้ แล้วก็การเขียนปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างการเขียนผังความคิดเชื่อมโยงกันนะคะ ว่าการเขียนผังความคิดเชื่อมโยงเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ต่อไปค่ะเราไปดูตัวอย่างนะคะว่าตัวอย่างเนี่ยมีอะไร ตัวอย่างเช่นการเขียนผังความคิดเชื่อมโยงนะคะ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนผังเหตุไปสู่ผลนะคะ การเขียนผังความคิดแบบก้างปลา หรือเขียนแบบ mind map นะคะ นี้เป็นต้น เราไปดูค่ะตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเช่นเด็กๆมหนึ่งค่ะ เขามีความสนใจว่าเขาจะลดการเป็นไข้เลือดออกได้อย่างไร ทีเนี้ยคุณครูค่ะอันดับแรกเลย คุณครูต้องคิดคิดคิดว่าเราจะทำอย่างไรนะคะ เราจะกำหนดเป้าหมายอย่างไร เราจะให้เด็กมีกระบวนการเรียนรู้อย่างไร นั่นแปลว่าคุณครูต้องคิดก่อน คุณครูต้องทำการบ้านมาก่อนนะคะ คุณครูจะต้องมีงานที่ต้องทำเพิ่มนะคะ แต่มันคือความสุขนะคะ ถ้าคุณครูเห็นผลที่มันปรากฏ นั่นแปลว่าคุณครูต้องมีการเตรียมการสอนมา และที่สำคัญที่สุดคือการกำหนดเป้าหมายเพราะฉะนั้นเราได้เป้าหมายแล้วว่าเด็กๆอยากลด จำนวนคนที่เป็นไข้เลือดออก ทีนี้อะไรล่ะคะที่เป็นสาเหตุของไข้เลือดออกนะคะ โรคไข้เลือดออก คำตอบก็คือยุง เอ๊ะยุงก็มีหลายชนิด ยุงชนิดไหนเนาะที่จะทำให้เกิด โรคไข้เลือดออก เด็กๆก็จะต้องคิดค่ะ เหตุคือยุง แล้วยุงนั้นคือยุงอะไร ยุงลาย เห็นไหมคะ คำถามจะเป็นตัวช่วยค่ะ ช่วยคุณครูแล้วก็ช่วยนักเรียนให้สามารถที่จะหาคำตอบของสิ่งหรือเหตุและผลที่แท้จริงได้นะคะ พอเราได้เหตุแล้วว่ามาจากยุงลาย ผลคือโรคไข้เลือดออก แล้วอะไรล่ะคะที่ส่งผลให้เกิดไข้เลือดออก ถ้ายุงลายกัด เด็กๆก็คิดค่ะ คิดให้ฟุ้งเลยค่ะ ยุงลาย เอ๊ะ ยุงลายมีวงชีวิตยังไง มีไข่ มีลูกน้ำ มีดักแด้นะคะ มีตัวเต็มวัย แสงมีผลไหม แสงสีอะไรล่ะที่มีผลที่ต่อยุง เอ๊ะ เราจะไล่ยุงไปหรือเราจะป้องกันอย่างไร เด็กๆคิดให้ฟุ้งเลยค่ะ ช่วยกันคิดคิดคิด คุณครูก็มีส่วนส่วนในการช่วยนะคะ ใช้คำถามเพื่อให้เด็กๆได้มีความรู้เพิ่มขึ้นเป็นต้นนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ เด็กๆก็จะต้องทำไมคะ เริ่มอ่านหาความรู้เพื่อที่จะถอดความรู้ถอดแก่นออกมานะคะว่าอะไรคือเหตุและคือผลที่แท้จริงนะคะ จากตรงนี้ก็นำมาสู่ผังความคิดเชื่อมโยงที่เด็กๆจะต้องทำนะคะว่ายุงลายมีวงจรชีวิตอย่างไร อะไรเป็นปัจจัยนะคะ ที่มีผลต่อจำนวนของยุงลาย แล้วยุงลายจะกัดเราแล้วมีมีผลทำให้เกิดไข้เลือดออก เด็กๆก็จะต้องเขียนผังความคิดเชื่อมโยงเหตุผล เสร็จแล้ว จากเด็กๆตั้งเป้าไว้ว่าเราจะไล่ยุงลายได้อย่างไร ก็สามารถเปลี่ยนแปลงใหม่ได้ค่ะ ถ้ามีข้อมูลที่ได้จากการอ่านนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็เปลี่ยนใหม่ค่ะ เป็นแสงสีใดไล่ยุง เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราสามารถเปลี่ยนเป้าหมายได้ หรือเปลี่ยนรูปแบบ หรือเปลี่ยนจุดประสงค์ของการทำงานของเรา หรือเปลี่ยนเหตุและผลได้ขึ้นอยู่กับข้อมูลที่เราได้จากการอ่านนะคะ ต่อไปค่ะ ไหมอีลี่นะคะ เด็กๆสงสัยว่าเส้นไหมเนี่ยค่ะ จะเกิดสีได้อย่างไร เราจะทำยังไงคนส่วนใหญ่ก็จะเอาไหมไปย้อม ทีนี้เด็กๆสงสัยว่าถ้าเราไม่ย้อมล่ะ เราจะทำยังไง เห็นไหมคะ เด็กๆเกิดข้อสงสัย ทีนี้คุณครูจะทำยังไงล่ะคะ คุณครูก็ต้องค้นคว้าหาความรู้ใช่ไหมคะ ว่าไหมมีกี่ประเภท เราจะเอาไหมชนิดไหนดี มาเพิ่มมูลค่า หรือเส้นไหมแต่ละชนิดมีคุณสมบัติอย่างไร ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนี่คือสิ่งที่คุณครูจะต้องคิดนะคะ แล้วก็ช่วยให้เด็กๆกำหนดเป้าหมาย เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ตั้งชื่อว่าเราจะเปลี่ยนสีไหมอีลี่จากสารสกัดจากธรรมชาติ จากสารธรรมชาติได้อย่างไรนะคะ คือเด็กๆเขาคิดว่าเห็นไหมคะ ถ้าเราไม่ย้อมสี เราให้ไหมเส้นไหมที่ออกจากตัวไหมตอนเป็นดักแด้มีสีเลยได้ไหม แล้วสีเหล่านั้นจะได้มาอย่างไร เด็กๆก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ให้กินสารที่มีสีสิ กินเข้าไปเลย กินเข้าแล้วก็ออก เพราะว่าทีนี้สารที่มีสีในธรรมชาติคืออะไร เขาก็คิดถึงใบไม้ ดอกไม้ที่มีสี เห็นไหมคะ เราก็มาช่วยกันคิดว่าดอกไม้อะไรมีสีสีอะไรนะคะ แล้วก็ลองให้กิน ทีนี้กินอย่างเดียว คงไม่ได้แน่ เพราะไหมก็ต้องมีอาหารของมัน อาหารของไหมมีอะไรบ้าง ก็อย่างเช่นจะต้องใช้ ใบมอน หรือกินใบมันสำปะหลัง ในท้องถิ่นเรามีอะไร อ๋อ คุณพ่อหนูปลูกบันใบมันสำปะหลังปลูกสำปะหลัง ถ้าอย่างนั้น เราก็เลี้ยงไหมด้วย ใบมันสำปะหลัง เด็กๆก็จะมาเขียนผังความคิดเชื่อมโยง เห็นไหมคะ แต่เด็กๆก็จะต้องคุณครูก็จะต้องส่งเสริมให้เด็กเกิดการอ่าน เพราะฉะนั้นการที่จะเขียนได้ต้องอ่านได้ก่อน เพราะฉะนั้นการอ่านจึงเป็นสิ่งสำคัญของการเขียน เพราะการอ่านจะทำให้เด็กได้เข้าใจความรู้นะคะ เอามาประยุกต์ใช้กับประสบการณ์หรือสิ่งที่เขาเขาได้ทำนะคะ ก็จะสู่นำมาสู่ผังความคิดเชื่อมโยง ซึ่งผลปรากฏว่าเด็กๆนะคะ ก็สามารถที่จะ เลี้ยงไหมค่ะ ไหมอีลี่ได้ถึง ห้า รุ่น เด็กๆเขามีความชำนาญในการเพาะไหมนะคะ ผสมพันธุ์ไหมนะคะ ถึง ห้า รุ่น ซึ่งได้รับความชื่นชมจากผู้ผู้ใหญ่มากเลยนะคะ หรือผู้ปกครอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะ เด็กๆก็เขียน สะท้อนคิดออกมา เขียนในรูปของเรื่องเล่าของฉันนะคะ ผ่านกิจกรรมนะคะ อันนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ การเขียนในห้องเรียนของเราก็จะมีขั้นตอนนะคะ อยู่ สาม ขั้นตอน คือขั้นตอนที่หนึ่ง การเขียน เชิงเหตุผล ขั้นตอนที่สอง คือการถอดแก่นของความรู้ และขั้นตอนที่สาม คือการเขียนปรากฏการณ์ในชั้นเรียน ซึ่งครูนกเองได้เอาไปใช้ในการเขียน Learning Log แล้วก็การพัฒนางานของนักเรียนในวิชา ไอ เอส ในวิชาโครงงาน ในวิชาเคมีที่ครูนกสอนจนได้เป็นบทความทางวิชาการ เกิดผลงานทางด้านวิชาการทั้งของนักเรียนแล้วก็ของครู นอกจากนี้นะคะยังขยายไปสู่วิชาภาษาไทย สังคม ศาสนา วัฒนธรรม ภาษาต่างประเทศนะคะ แล้วก็งานสวนพฤกษศาสตร์ ซึ่งเราจะได้เรียนรู้กันต่อไปค่ะ